สวัสดีค่ะ วันนี้ RL พาทุกคนมาเดินเล่นในป่าดูบ้างนะคะ คอยดูว่าเราจะไปเจออะไรในป่าไปชมกันเลยค่ะ RL ก็เดินไปเดินมานะ เดินเล่นไปเรื่อยล่ะ เดินอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างในป่าเนาะ แต่ก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีดอกหญ้าดอกอะไรสวยดีจังเลย เราก็เลยเดินไปใกล้ๆนะ ปรากฏว่าไปเห็นเป็นผักเสี้ยนฝรั่งนั่นเองเนาะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า spider flower นะคะ แล้วก็เป็นผักเสี้ยนที่คิดว่าหลายๆคนนะ คนไทยเราเนี่ยจะชอบนะ ไปเก็บมาคั้นส้มกินเนาะ แต่ว่าสำหรับ RL เนี่ยไม่ได้เก็บนะคะ RL ไปถ่ายทำมาฝากเฉยๆนะ เพราะว่าเห็นเขาอยู่ของเขา เขาก็สวยดี ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าเอามาคั้นส้มเนี่ยอร่อยเนาะ แต่ว่า RL ชอบให้เขาอยู่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะ เป็นความชอบเนาะ ก็แค่ไปเห็นแล้วก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้ว เดินเล่นในป่านะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ สีเขียว รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยนะคะ ได้รับออกซิเจนเต็มปอดนะ ส่วนจุดนี้นะคะ เป็นดอกหญ้าสีขาวนะคะ ก็มีแมลงนะมาดอมดมนะคะ ก็เห็นบรรยากาศแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นแซมกันระหว่างดอกหญ้านะคะ แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะ มันก็จะมีใบที่แตกต่างกันอยู่เนาะ และบริเวณด้านข้างนะคะป่าผักเสี้ยนเนี่ยนะคะก็จะมีแม่น้ำลำธารไหลผ่านพอดีนะคะก็เป็นอะไรที่ สดชื่นมากๆนะอาแอลก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยนะคะเมื่อเราสูดดมเอาความสวยงามของผักเสี้ยนแล้วนะคะแล้วก็เห็น ความ สวยงามของไม่ว่าจะเป็นดอกหญ้าต้นไม้นะร่มรื่นแล้วก็ได้รับ กลิ่นอายของ ความชุ่มฉ่ำจากแม่น้ำลำธารไปด้วยนะใครที่ชอบเหมือนอาแอลยกมือขึ้นด่วนเลยค่ะ <laughs> การที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะคะ ไม่เชื่อต้องลองไปเดินป่ากันดูนะคะ วันนี้ถือได้ว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะก็เพราะว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งนะอากาศกำลังสบายๆนะ10กว่าองศานะคะ ก็เลยทำให้ RL ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนี่แหละนะคะ สำรวจป่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาจากป่าแล้วก็มาเจอทุ่ง raps อีกนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตอนแรกนึกว่าจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากดีไหม เพราะว่า RL เคยอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับทุ่งดอก raps ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็คงไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่กันคนละฟากฝั่งเนาะ จากเมื่อคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ว่าดอก raps เนี่ยเขาบานสะพรั่งเต็มที่แล้วนะคะ ก็คือจะเห็นในความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเขาสวยเต็มที่คราวที่แล้วยังจะมีแบบดอกตูมๆอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดอกสีเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะยังไม่เบื่อนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือได้ว่าถ้าเกิดว่าใครพลาดคลิปที่ผ่านมานะ ที่ไม่ได้ดู ไม่ได้ชมทุ่ง raps ที่ RL ได้เก็บมาฝากก็เผื่อจะได้มาเห็นในคลิปนี้เนาะ แล้วก็เห็นความแตกต่างนะ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะ เพียงแค่น่าจะประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้นะ ความสวยงามนะ แตกต่างจากเมื่อคราวที่แล้วมากเลย แล้วก็เป็นคนละที่กันนะคะ RL ไม่ได้ไปถ่ายทำที่เดิมนะคะ นี่เป็นอีกคนละที่ แต่ว่าอย่างที่ RL บอกนะว่าตอนนี้มองไปทางไหนนะคะ เจอแต่ทุ่ง raps นะคะ ก็เลยอดใจไม่ไหว เก็บมาฝากอีกรอบค่ะ RL ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะจะทำให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันกับ RL นะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่านะคะ ชมแม่น้ำลำธารนะ รวมกระทั่งมาปิดท้ายด้วยชมทุ่งดอก raps นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าชอบนะคะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจกับ RL นะคะ ก็ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถกดติดตามได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะเป็นกำลังใจให้กับ RL ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ RL ก็ต้อง กล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามานะ ไม่ว่าจะทั้งที่กดติดตามแล้วหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็แล้วกัน วันนี้ไม่กด วันหน้าก็ยังมีนะ แต่ว่าขอแค่แวะเข้ามาชมคลิปแค่นี้ อาร์แอล ก็ดีใจแล้วนะคะ และ อาร์แอล จะกลับมาพบกับทุกคนในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ อาร์แอล ก็ต้องสวัสดี แล้วก็โบกมือบ๊ายบาย